ไม่สูงกว่าพี่พอ
ฮะ
ผู้ชายมันจะซ่อนลูก
ไม่น้องเสริม
มา ผู้ชายอะสีซ่อน
เอา
ตรงไหนซ่อนพี่ยะ
สูงเท่าไหร่
ไม่ใช่บางทีอะสูง165
170
170น้องสูง
170มันก็เท่ากันแหละสูง170นั่นแหละ170
แต่พอน้องเสริมก็จะเป็น175 176
เวลาเสริมมาเสริม
แต่ชอบไม่สุดตอนเสริมไปกับรอนอ่ะ
ความสูงเพิ่มขึ้น
โคราชอะไรเหรอ
เออโคราช
ไปโคราช
ชั้นเราเป็นใบสูง
ไม้นี่เตี้ยกว่าตอนไปโคราชใช่ไหมเพราะตอนโคราชเดี๋ยวไบสูงอย่างนี้เลย
โคราช
ที่ไปกันรอน
ไปเปิดทู
อ๋อ มันเป็นที่รองเท้าเนี้ย
ได้นิดเดียว
มันเนี่ยมันแค่นี้แต่คู่นู้นมันเหมือนมันมีอยู่ในตัวแล้วประมาณนี้
แล้วมันเป็นยังไงอะเหมือน
แล้วใส่เสริมเข้าไปอีก
เอาคู่นั้นออกงานบ่อย
โหมีหน้าสูงเลยอ่ะ
ไอ้คู่นั้นออกบ่อย
เป็นแผ่น
วันที่ไปเดินแบบที่สูง
ใบมันเป็นแผ่น
ก็นั่นแหละไบใส่ไปเจ็ดนิ้วอ่ะ
ก็คู่นั้นแหละ
แล้วมันนิ่มไหม
แต่ข้างในอ่ะเหมือนเดิม
ก็คิดดูดิตอนไบร์ทลงมานั่งใส่รองเท้า
ใบเล่นฮูลาฮูปก็พุงจะได้หาย
ไม่อยากเอาออกอ่ะ
ไม่ก็บอกฮูลาฮูปอะ
ไม่ใช่พี่ยะน้องเป็นซี่โครงบานมันตรงนี้มันจะเล่นยังไงก็ไม่ขึ้น
แล้วมันมีตรงนี้นิดนึงด้วย
ใช่มันเล่นไม่ขึ้น
จริงๆไม่ได้อ้วนมากนี่
ผอมแล้ว
ไม่อ้วนอ่ะไม่อ้วนหรอก
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ไม่อยากเปิดโชว์
เอออาจจะไม่ได้
พี่อ้อนอย่าถ่ายคลิป
อ้อนอย่าถ่ายให้น้องโชว์
จะโทรไหมจะโทรไหม
เนี่ยอยู่กันแค่นี้เอง
VIP แล้ว
ไม่วันนั้นก็เห็นได้หน่อยอะพุงป่อง
พี่อ้อนอย่าถ่าย
เขาเรียกอะไรนะพุงสูงใช่ไหมเขาไม่เรียกพุงป่องเขาเรียกพุงสูง
พุง
พุงมันอยู่ใต้อกอะใต้ลิ้นปี่อะบางคนก็พุง
นี่เขาเรียกซี่โครงบานไง
แต่ใบจะพุงใต้ลิ้นปี่เลยแต่บางคนอะมันจะพุงต่ำลงมาไง
คิดถึงรูปในอ่างปะ
ไม่พี่ยะคนที่ซี่โครงบานอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะออกมา
อะไรอก
ใช่ใช่ตรงเนี้ยมันจะออกมาเลยแล้วมันเหมือนเป็นพุงแต่ที่จริงไม่ใช่พุงไง
ไม่ใช่
แล้วถ้าเล่นกล้าม
เรียกพุงแต่
ถ้าเล่นแบบที่ให้เทรนเนอร์สอนไม่ได้
เนี่ยนี่ที่โครงเนี่ยพุงอยู่นี้แล้ว
ใต้ลิ้นปี่
แมสไปไหนแล้ววะ
ใต้ลิ้นปี่อะ
เนี่ยขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนน่ะอย่างเงี้ยอย่างหมอตั้มเห็นไหมหมอตั้มเขาจะไม่สูงเขาจะต่ำลงมาแต่ไว้จะ
ก็เลยอ้วนนะ
ไว้เอาไหมลูกอม
เอาไหม
เนี่ยดูดิ
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
เขาจะอวดว่าเขา
ให้อม
นี่อันนี้ลิ้นปีใช่ไหมก็เป็นพุงเลยอ่ะ
ใช่ ก็นั่นแหละก็บอกว่าเรียกว่าพุงสูงไงใต้ลิ้นปี่
น้องชอบ
ไม่แต่ก็เป็นอย่างนี้
ใบชอบใบชอบ
นี่ไง
เปรี้ยวไหม
หรือว่าผู้ชายมัน
ถึงใจใบอ่ะ
เป็นอย่างนี้
ไปพี่เขาบอกว่าผู้ชายเป็นแบบนี้แต่ผู้หญิงมันจะมีนะผู้หญิงมีสองแบบไม่
มันชอบเปรี้ยวไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่
ผู้หญิงมีสองแบบ
เจอีกคนนึงจำไม่ได้
ผู้หญิงมีสองแบบ
เขาหายเปรี้ยวแล้วนิดเดียว
นับเดียวอ่ะนับเดียวไปเดียว
แต่ Bright อะเวลาเดินพยายามอย่าเดิน
มีใครมาอีกไหมไม่มี
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
7 คน
เวลาเดินอะ
ตอนมา5ใช่ไหมตอนกลับ7
ไม่อย่าเดินหลัง
เขาอาจจะมาเที่ยงคืนก็ได้
ตัวเราจะได้สูงขึ้นมาอีกหน่อย
เผื่อก็มาเที่ยง
เขาอาจจะลงมาเปล่ารอไหม
กับบุคลิก
ก็ในตารางบอกว่าไปเสร็จเที่ยงคืน
เออเรา
ก็เลยยังกินแหนม
อย่างนี้พี่ก็กลับเร็วสิกลับเร็วผิดปกติแล้วทำไงอ่ะที่บ้านก็ว่าเด็ก
อ้าว
เหมือนกันเลยอ่ะบอกว่าเที่ยง
บอกมาเที่ยงคืนน่ะ
นี่ไงแคปร่า นี่เขาเรียกว่าแคปร่า
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
สวยเหรอ
ดำๆอย่างเงี้ยจะมาหุ้มนี้
อ๋อมา
อ๋อเหมือนรถ
อันนี้มันเป็นสากๆใช่ไหม Bright
หุ้มนี้แล้วก็หุ้มนี้
แต่อันนั้นน่ะสมควรหุ้มไอ้ที่จับอ่ะมันจะ
เปลี่ยนสีรถเลยดิมึงไม่ต้องเลยค่ะ
เปลี่ยนสีรถหรอ
จะเป็นสีดำ
แต่ต้อง
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย